เฮ้ยจน
โคตรน่ารักไอ้สัส
จน ว่าไงวะเหี้ยมันส่งผู้ชายว่ะยัดแม่แม่งมีงู
เอาดิ
ไม่มีงูแต่แม่ง
เฮ้ย
อยากโดนงู
มึงชอบผู้ชายปะเนี่ย เฮ้ยมึงชอบผู้ชายปะเนี่ย
มึง มึงมีงูปะเนี่ย
เฮ้ยมีงูเนี่ยไหนกูจับหน่อยดิไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยลูกเมียน้อยปะเนี่ยห้องตาย
เฮ้ย ลูกเมียน้อยนี่หว่าไอ้เหี้ย
ห้องตายเหรอละกล้าสุดอ่ะ
ห้องตายแล้วดิไอ้สัตว์
เออลูกเมียน้อยดิไอ้สัส
เอ้าห้องตายแล้วไม่ใช่หรอไอ้ลูกเมียน้อย ไอ้เหี้ยเป็นเกย์ด้วยนี่ไอ้สัตว์ใช่ไหมเนี่ยฮะไหนดูดิมีงูเปล่าไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย เป็นผู้ชายดีๆไม่ชอบ เป็นผู้ชายดีๆไม่ชอบเหรอ
เว้ย งูมันแข็งปะวะมันเป็นเกย์นี่หว่าเว้ยเฮ้ยอ้าวอ้าวอ้าวดิมึงแทงกูดิกูบอกมึงแทงกูมึงกล้าเปล่าไอ้สัตว์
งูเหรอมึงมึงจะไปกัดงูเหรอ เอาดิ แน่ไอ้เหี้ยตามเลยกล้าเหรอ
มึงจับให้มันมั่นดิไอ้เหี้ยมึงกล้าแทงกูเปล่า
เหี้ย กระเทยยัดแม่
ไอ้สัตว์ กล้าแทงกูไหมมึงไม่กล้านี่หว่าไอ้ลูกเมียน้อยไอ้ป๊อปมึงจัดดิ
จัดไปจัด
เฮ้ยเป็นไรวะโดนใครทำอะไรมา
เนิร์ดเนิร์ดมีหน่อย
เอองั้นงั้นเดี๋ยวกูมานะ
เฮียมึงรู้เปล่าโรงเรียนเรามีปืนด้วยนะเว้ย
เฮ้ยใช่เลิฟป่ะที่เขาลือกันอ่ะ
เออเฮียนั่นแหละ
จะไปยิงเมียมันหรือไงวะ
แม่ง แม่งเฮียพอนะไอ้สัตว์เยอะที่เขาลือมีปืนอีกเฮียนั่นแหละ
โอ้ตัวเหี้ยเลยอ่ะ
เฮ้ย ไอ้ลูกเมียน้อยนี่หว่า
มึงกล้ามาเรียนอีกเหรอวะ
เออ โดนไปขนาดนั้นมึงกล้ามาเรียนอีกเหรอวะ อือหือแม่งเป็นเกย์หรือเปล่าวะไอ้เหี้ย
มึงทำทรงแอคจังวะ
เออ มันแอคจังวะมันขี้แอคจังวะ
ทำไมมึงไปเจอผู้ชายที่ไหนมาอีกแล้วอ่ะ
เออ เฮ้ย โดนชอบผู้ชายปะเนี่ย เฮ้ยชอบผู้ชายปะเนี่ย
มึงมีงูปะเนี่ย
เฮ้ยมีงูเนี่ยไหนกูจับหน่อยดิไอ้สัส
ไอ้เหี้ยลูกเมียน้อย
เฮ้ย อะไร
มึงจะยิงกูเหรอ
มึงจะยิงกูเหรอ
ปืนแม่งเหมือนที่พ่อกูซื้อให้ตอนเก้าขวบอะ
มึงจับให้มันมันมัน ยิงกูสิ
มองตากูดิ
มึงยิงกูสิ ยิงกูสิ ยิงกูสิ
งอสิ
ไม่กล้านี่หว่า มึงยิงสิ ยิงสิ ยิงสิ กดสิ ยิงสิ มึงยิงสิ มึงยิง
เฮ้ยเฮีย
เฮ้ยมันยิงจริง
เย็ดแม่
ทำไมดีวะเนี่ย
ไปแล้วไอ้เหี้ยไปแล้ว
เฮ้ยบุกไม้ว่ะ
ชี้เราขอคืนได้ไหมอ่ะ
เดินไป
อยากให้เราไปเอาใช่ไหมได้เราจะไปให้
เดินมาดิเดินมาดิ
เดินยังเป๋อยู่เลย
สภาพเดินได้หรือเปล่าก็ยังไม่รู้อะ
จัดแม่งดิจัดดิเพื่อน
แซมมึงลูกตำรวจใช่ปะ
เออเออเออ
มึงช่วยโทรหาพ่อตอนนี้เลย
เฮ้ยนี่ไม่เป๋นี่หว่าแขนก็ด้วนขาก็เป๋
เออ พิการอ่ะ
<laughs> มาโรงเรียนยังไงวะเนี่ยมึงไหวไหมเนี่ย
สมประกอบไหมเนี่ยเออมาไหมอ่ะ มึงสมประกอบหรือเปล่า
เออไอ้ด้วน
กลับไปดีกว่ามั้ง
เออไม่ต้องเรียนดีกว่ามั้ง
เป๋เอ้ย
เฮ้ยไอ้ก้านี่หว่า
เฮ้ยกล้า
มาดิได้หมดแหละบ้านกูรวยจบนะ
เอาดีพี่
เออ เฮ้ยเสียงอะไรวะ
ไอ้เหี้ยตำรวจ
อ๋อมึงจัดดิจัดไปจัด
เนิร์ดอันนี้คือสมุดที่เติ้ลทำหล่นไว้อะ
ดูอะไรเนอะ
กูดูท่องเที่ยวอ่ะ กูอ่ะอยากไปเที่ยวรอบโลกมากเลยเว้ย ถ้าเป็นไปได้นะกูจะพามึงไปด้วย
ที่เธอบอกกับฉันว่าอย่าลืมเรื่องเรานั้นเก็บมันไว้ในความทรงจำ เธอย้ำตลอด มา ให้คอยเก็บรักษาเรื่องดีๆที่ผ่านมาวันใดที่เรา ต้องรำลา แค่อยากขอ เธอต่อจากนี้ต้องมี น้ำตา อย่าเอ่ยคำลาด้วยความเสียใจ ให้จำแต่เรื่องดีๆหากต้องเสียเธอไป เธอต่อจากนี้ต้องเสียน้ำตา อย่าลืมว่าเคยมีความสุขมากเท่าไร ให้จำแต่เรื่องดีๆหากต้องเสียเธอไป ไม่ว่าวันใดเราก็คง ต้องลา ลา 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 บอกลาด้วยความเข้าใจดีลา ลาลา ลาลา ลาจากตรงนี้ที่เคยสวยงาม ลา ลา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 ลา ลา ลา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  ลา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  ลา